วันนี้เรา มา test สเตอร์ครับโซ่สเตอร์เนาะที่สวนผึ้งไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนจะรอดูแล้วกันว่าไปที่ไหนดีแต่
แต่เป้าหมายเราทีแรกจะไปเขาสวรรค์
จริงๆเป้าหมายเราอะมันเป็นเขาแด่นใช่ไหม
<laughs> เป้าหมายเขาแดนคุยไปคุยมามาเขาสวรรค์
แล้วอยู่ดีก็เปลี่ยนที่ครับพอดีมากับปูนี่ไง
เอาดีๆไปไหนฮะ
แล้วก็ตะป๊อบนู่น
แต่ป๊อบ rin_alone
นู่นไกลๆนู่นเลยเห็นไหม
แล้วก็เสี่ยตึ๋งเดี๋ยวพาเที่ยว
พอดีไม่รู้จะไปไหนอ่ะก็เลยแวะมาหาเสี่ยตึ๋งก่อนเดี๋ยวเขาน่าจะพาไปจุดหมายแล้วนะน่าจะเขาสวรรค์แล้ว
แต่ ใช่หมายเราเขาสวรรค์แล้ววันนี้ฝนครึ้มทั้งวันเลยขี่มาฝนปล่อย
สวยสุดแล้ว เมื่อกี้เดินทางมาก็ปล่อยๆนะไม่ได้ตกแต่อากาศดีนะวันนี้
ๆใช่ดีมาก
ตอนนี้อยู่ที่ลานเสี่ยตึ๋งครับ
ค่ากางเต็นท์คนละ150 บาท
บรรยากาศโคตรดีแล้วที่นี่ที่ไหนนะ
ภูอิงทานแคมป์สวนผึ้งราคากางเต็นท์ต่อคน150 บาท
เป็นไงล่ะนี่เป็นเซลล์เหรอเซลล์ที่ลาน
เซ
เซลล์ที่ลานใช่ไหม
ลที่ลาน
โอ้โหบรรยากาศดีครับดู
บรรยากาศดีเล่นน้ำโอ้โหใสตรงนู้นกระโดดน้ำด้วยนะตรงก้อนหินนั่นน่ะตรงนั้นน่ะลึกกระโดดได้
น้ำเยอะน้ำเยอะครับ ดูบรรยากาศที่นี่
วันนี้น้ำเยอะฝนมันลงอะ ปกติน้ำน้อยใสกิ๊บเลย
แล้ววันนี้เองจะใส่ชุดไอ้นี่มาบิกินี่อ่ะ
อุ้ย <laughs> เดี๋ยวให้เสียไปเพื่อ
อ๋อไม่ใส่นะไม่ใส่นะ
ให้เสียไปเพื่อ
ก็ เดี๋ยวกินข้าวก่อนครับกินข้าวเสร็จแล้วจะได้มีแรงไงพอมีแรงแล้วเราก็จะมีแรงยกรถ
พี่ขึ้นคาเฟ่นี่ยังแคมปิ้งฮิลยัง
ประเภทอะไร ยังไม่เคยขึ้นเลยว่ะ
เฮ้ยทางผ่าน
เอาไอ้นี่ให้รอดก่อนเดี๋ยวลองดูว่าโซ่สเตอร์ DDC จะดีขนาดไหน
สุดยอดดีแล้วเดี๋ยวบอกต่อ
นี่ คิดว่าวันนี้จะเป็นแบบไหนวันนี้จะเป็นแบบไหน
Let's go.
ฮะ วันนี้เสี่ยจะพาไปไหนไม่รู้ครับแต่เขาบอกว่ามันแน่ ใช่ไหม
แซ่บหลายแซ่บแซ่บ
เฮ้ยลืมชวนแต่เอกมาว่ะเขาถามอยู่เมื่อวานเดี๋ยวไปรอดูนะ วันนี้
นี่ถ้าไม่นัดกับพวกเองไว้นี่ค่อยไปขับวิบากกับพวกนั่นแหละ
น่าจะเละครับวันนี้เจอกันทางขึ้น ไปครับ ทุกคน ไปเขาสวรรค์กัน เราออกจากลานเสี่ยแล้วเดี๋ยวไปที่เขาสวรรค์เลยครับ โอ้ หล่นเหรอ หล่นปะ หล่นไหม
ไม่เหลือ เอาไง จะไปที่นี่หรือว่ายังไง
ก็ได้แขวนไว้ หล่นแรงไหม
ไม่แรง
เรามีผู้นำครับทริปนี้คือเสี่ยตึ๋งของเรานี่นำไปแล้ว ตอนแรกเหมือนจะขึ้นไม่ได้นะไม่รู้จะขึ้นได้ไหม ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันมีปัญหาว่า เบิ้ลรถเสียงดังอะไรกัน ที่นี่เด็กๆน่ารักครับ มอไซค์มาเขาก็แบบว่า จับมืออะไรเงี้ย มาเยอะมาเยอะ เราต้องขึ้นไปขออนุญาตบนฐานนี้ก่อนนะครับ ถึง พี่ๆเขาถึงจะอนุญาตให้ขึ้นไปบนเขาสวรรค์เนาะ ฮัลโหล ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ตรงนี้ผมถ่ายติดได้ใช่ไหมตรงนี้
ตรงเนี้ย ไปได้
โอเคขอบคุณครับพี่ โว้โว้ ทุกคน ขึ้น วู้ นี่ทางขึ้นโค้งแรกครับผมโอ้ย ล่องบานครับไปได้ครับ ถ้าลงล่องได้ก็ยิ่งดีครับ ไม่รู้ไอ้รถสายพานจะมาได้ปะ พี่ทำอะไรพี่ทำอะไรอ่ะ โอ้กดหยุดกล้องไว้ได้ฮะ มัน ที ขึ้นไหวนะครับ โอ้เป็นร่องหินหมดแล้ว เรื่องลายดีๆนะทุกคนนะ โอ้มาแล้วเสียงบึ้นๆมานี่เสี่ยตึ๋งแน่ๆครับ ขวาขวาไปเลยไป ไป เดี๋ยวมาลุ้นไอ้สายพานไอ้สายพานจะไหวปะ ตอนผมเอา 500X มาพี่ดำหลอกผมมาพี่โอ้โหแม่งเลย
สมัยเปิดใหม่โอ้โหที่เขาสวรรค์ยากจังวะ
มันมาแล้วมันมาแล้วเว้นป้าปีศาจมันมาแล้ว นี่ นี่ นี่
ให้รู้ซะบ้าง
กูไม่เป็นร้องไห้
นี่ อยากให้ดู ทุกคน ดูดิในกล้องมันอาจจะไม่ชันนะแต่ของจริงมันอย่างนี้อย่างนี้เลยอันนี้สัก45ได้ไหมเนาะ
รูดขวาเนี่ยรูดไหลขวานะ
สัก45ได้เนาะไอ้ปูต้องพักปะเนี่ยเหม็นเสียเขาพาผมมาลำบากครับ
โอ้ easy แมน
ไปฮะ อย่าผ่อนด้วยเฮ้ยอย่าผ่อนด้วย เฮ้ย ไป โอ้ยนี่ชันครับ ทุกคน ผมไม่ได้ใช้เกียร์อื่นเลยทุกคนผมใช้ได้เกียร์หนึ่งขึ้นเนี่ย เลือกลายดีๆนะครับ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ไป เฮ้ย ไป ไป โอ้โหล่องแบบว่า โคตร โคตรเอาเรื่องครับ แล้วหิน หินแบบหินลอยนะฮะ ตอนนี้ คือเหนื่อยครับเหนื่อยครับทุกคน โอ้ โอ้ยผมดัน เกียร์สองก็ไม่ไหว ตอนนี้ ต้องเกียร์หนึ่งเท่านั้น เข้าไปไหนกันแล้ววะ อย่างลากยาวๆมางี้เกียร์หนึ่งเกียร์สองเราไหวครับ โอ้ มันก็มีทางแบบว่า ให้เราพักบ้างนะฮะตอนนี้ แบบทางลาบอะครับ ก็ไม่ยากมากถ้าเนินส่วนใหญ่ก็จะยากครับเพราะว่าหินลอยเนาะ ทางแบบนี้ก็ลื่นๆหน่อยครับ ขับระมัดระวังกันด้วยให้เขาทิ้งเราไปไหนแล้วไม่รู้อะ โอ้โหลอย เกือบล้ม โอ้ดูทางนี่ทุกคนเอ้ยผมพยายามอัดยาวๆนะครับเพราะว่าทุกคนจะได้เห็นว่ามัน ทางมันเป็นแบบไหนเนาะแต่ว่าผมอาจจะพูดมากไม่ได้ครับเพราะว่าเหนื่อย ไอเวฟ โอ้ยไม่ใช่เวฟดิเวสป้า เวสป้าปีศาจอยู่หน้าเราฮะ เฮ้ยยังไง ยังไง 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 เหนื่อยมากทุกคนจ๋า ผมขึ้นมา ใกล้ถึงเนินรับแขกแล้วครับ คือ ตอนเนี้ย เราขึ้นมาถึง เนินรับแขกแล้วครับเนิน VIP เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมแล้วมันชันมากฮะ
นี่ดีนะว่ามันไม่ลื่นนะ มันแห้งนะ
ดีนะดีแล้วมันไม่เละถ้าเละแบบโอ้ยเหนื่อย
มันแน่
เหนื่อยทุกคนเหนื่อย
แต่มัน
โอ้ย
อัดกันอย่างเดียวเลยอะ
โอ้ย
<laughs> ไม่มีย่อนเลย
เหนื่อยมาก ขอพักก่อนเสียพักก่อนแป๊บนึงเราจะไปพักบนเนินนี่ไหมดูดิ
แล้วนั่นนะเห็นไหมนะ หรือไม่ก็คว้ากล้องพี่ปั๊บไป
โหไม่ลื่นแล้วนะกูมาลื่นนี่ ปูยังยืนไม่อยู่เลย
ตอนเนี้ย เหนื่อยเหมือนกันนะ
โอ้โหก็เราเร่งกันอย่างเดียวอะปกติขับมาผมย่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมมาคนเดียวผมก็ย่อน ใช่
ฮะ <laughs> ตากล้องไม่พร้อม วู้ โอ้ ทุกคน เฮ้ย ขึ้นมาแล้ว
ล้อปัดนี่คือ1,400เลยนะเนี่ย
โหดูวิวดิทุกคนจ๋า
นี่ถ้าเกิดแบบลื่นๆตรงเนี้ยผมวิ่งขึ้นไม่ได้นะ ไหลลงเลยนะ
ตอนนี้ ดักรอมันอยู่ มันจะขึ้นกัน ปูเองไปยืนตรงกลางนะตรงนู้นนะเพื่อตรงนี้ไม่ไหวแล้วเองดันนะคือตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนได้ละบนเนินเนี่ยเห็นปะบนจะเห็นว่ามันชันๆนะเนาะเหนื่อยจริงๆอีกนิดเดียวก็ถึงฐานแล้วครับแต่ดูวิวตรงนี้ดิโอ้ อุ้ยโคตรเท่เลยอะยกล้อด้วย นี่ทุกคนจ๋าเสียเขาพาผมมาทำอะไรไม่รู้เนี่ยเหนื่อยมากเลย
จับไหน
จับไหม
จับจับ
จับมา
แซ่บแซ่บ
มาแล้ว เดี๋ยวให้คนดูนะ เวฟมาเวฟปีศาจเวฟแน่ๆอย่างนี้ มาแล้วเวฟมาแล้ว เราเหลืออีกนิดนึงก็ถึงฐานแล้วแต่รถมาแล้ว มาแล้ว สบายสบายครับ สบายสบายนี่สบาย ตอนขึ้นอ่ะไม่เท่าไหร่นะตอนนี้เราใช้เวลาถ่ายรูปกันประมาณสัก
ขับขึ้นมา10 นาทีมั้ง
ครึ่งชั่วโมง <laughs> ชั่วโมงแล้วเนี่ยตอนนี้ครับ ไปเดี๋ยวไปดูข้างบนกัน ไปกันต่อฮะ ขึ้นอีกนิดนึงนะจะถึงแล้วครับ โอ้โห ดูหินดิ คือหิน น้ำมันเซาะจนหินลอยหมดแล้วครับ ขวาขวา ขวา โอ้โหมันนะฮะทุกคน ถือว่า CT เรามาได้ครับ เวสป้ามันยังมาได้เลย CT ก็มาได้แหละ <laughs> ดูเวสป้าทักก่อน เวสป้าปีศาจมันมาได้ด้วย จะถึงแล้วจะถึงแล้ว แฉะแฉะ ไปไปลุยเลย ลุย <laughs> มันต้องทางเละๆดิครับ สุดมากอะ คลิปนี้ ถ้าสมมติว่าถ้ามันมีเวลาเหลือนะครับ ผม อยากจะไปอีกเขาหนึ่งเนาะ ที่ผมไม่เคยไปนะ เขาห้วยข้าวหมูครับ อยากจะไป อันนี้เดี๋ยวต้องปิดนะครับเพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายเห็นฐานครับ โอ้ยถึงแล้ว บ้ามาก โคตรบ้าครับ โคตรดี
ดีไหม
โคตรดี โอ้ ไม่รู้จะพูดไงเลย จริงๆอ่ะ อยากบอกทุกคนว่าไม่มาก็พลาดนะ เพราะว่าน่าจะขึ้นไม่ได้กันแล้ว รอบนี้ถือว่าคุ้มเลยผมไม่ได้มาประมาณสัก5 ปีได้แล้วมั้งสวยสุดๆไม่รู้จะพูดไงดี ตอนเนี้ย เราถึง ข้างบนตรงนี้เขาเรียกว่าฐานอะไรนะพี่ฐาน2โป่งแห้งครับนี่เขาเขียนว่ารักนะโป่งแห้งไปได้อีกเหรอ อ๋อ แต่ฐาน3นี่คือเขาไม่อนุญาตให้ขึ้นแล้วนะมันสวยแบบ บอกไม่ถูกอะสวยอย่างเงี้ยสวย ไอบ่อน้ำเมื่อกี้เป็นไง
โอ้ยวันกูมานะ
ตอนผมมานะไม่เคยเจอน้ำเลย
แล้วเมื่อกี้หมุนเหรอหรือว่าไง
เจอแล้วผมเบรกไง
อ๋อเลยหมุนแล้ว
เบรกแล้วท้ายปัดหมุนเลยรถหมุนเลย
แล้วมันเป็นไง
แล้วก็พอมาถึงปุ๊บผมคิดว่าคุณจะรอผม เฮ้ย คุณไปหายแนบกันหมดเลย <laughs> อยู่กับเตียดิดีทีแรกผมติดแล้วด้วยนิดนึงใต้ท้องติดติดท้องผมแบบ
แล้วอยู่กับใครเมื่อกี้เนี่ย
เหลือเตียอยู่คนเดียวคอยช่วยผมอ่ะเอ้ยเดี๋ยว ผมกำลังหลอกล่อไอ้นี่อยู่บอกว่าให้เอา X มานี่ได้แล้วเอาไว้ใช้บ้างอุ้ย
เย้ เป็นไงบ้างสำหรับ คนที่ไม่เคยขึ้นมานะ
หมายถึงความสวยหรือความยาก
เอายากก่อนแล้วกัน
ความยากเหรอ เห็นตอนผมขี่ปะ มันไม่ใช่คนเดิมตอนปีล็อกคีรอบแรกแล้วอะ
แสดงว่าไม่ยากสำหรับมือใหม่
มือใหม่ยาก
อ๋อโอเคมือใหม่ก็ต้องระวังนิดนึงอ่ะ
ใช่
แต่ว่า สวยล่ะ
สวยใช่สวย
เรื่องความสวยนี่
ความสวยให้เท่าไหร่
ความสวยเหรอ โอ้ยให้10เลย
สวยมาก
สวยเลยอ่ะเหมือนแบบ โหมันเหมือนมันลอยอ่ะเหมือนเราลอยอยู่บนฟ้าอะตอนเนี้ย แล้วมันเห็นข้างหน้าคือแบบ อือหือ
อารมณ์ภูเขาเหมือนภาคเหนือไหม
เหมือนพี่ เหมือนน่านเลยอ่ะ
เดี๋ยววันนี้พามาทางอะไรเนี่ย
ไม่มีทางไหนไม่ปวดร้าว
ยังไงก็เจ็บช้ำ
ก็คือพาพี่จิ๊บเองไอ้ป๊อปเองก็ยังไม่เคยขึ้นมาเขาสวรรค์ใช่ป่ะ ก็
เคยขึ้นมา
วันนี้ถือว่าทางง่ายนะเพราะว่าทางอ่ะไม่เละเขาสวรรค์เนี่ยถ้าเละบอกเลยนะมันไม่ง่ายเวลามันเละอ่ะมันก็คือยากเหมือนกันนะใช่ใช่วันนี้ก็คือพาขึ้นมาอย่างป๊อปก็ไม่เคยขึ้นมาก็ได้วิวแบบนี้นะป๊อปไม่เคยไปแต่ไอเขาโจม เขาโจมยังไม่เคยมาเขาสวรรค์ เป็นวิวอย่างนี้ถ้าเป็นแบบช่วงจังหวะแบบฝนพรำๆนะมันก็จะมีหมอกไหลลอย เนี่ยมันจะมาจากช่องเขานี้มันจะไหลจากช่องเนี้ยช่องเขานี้ใช่ป่ะกับช่องเนี้ยมันจะไหลออกมารวมกันอย่างเงี้ย แล้วตรงไอ้ปลายเขาข้างบนสุดนะปเห็นป่ะที่อยู่ยอดเมฆเห็นไหมมันก็จะเป็นหมอกคุมอย่างนั้นอ่ะ
พูดถึงเขากระโจมกับ ที่นี่ก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนถ้าเอาความยากของโจมยากกว่า <coughs> ความยากของโจมยากกว่าแต่ถ้าวิวที่สวยเขาสวรรค์สวยกว่าเขานี่ผมว่าเขาสวรรค์สวยกว่านะ
คือถ้าความสวยนี่เทียบกันไม่ได้เลยนะ ไม่ได้แบบสวยกว่ากันเยอะไหมคือมันสวยกว่ากันแบบคนละเรื่องเลยอะ
คนละเรื่อง
คือถ้าเทียบกันอะเขากระโจมมันขึ้นไปเพื่อแบบเหมือนพิชิตแล้วถึงแต่เขาสวรรค์คือขึ้นมาเพื่อแบบดูวิว
ถ้า สนุก เขาก็โจมก็เหมือนกับว่าขับสนุกมี story แบบมันหน่อยล้มบ้างเจ็บบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าถ้าจะเอาวิวอ่ะที่นี่สวยแต่ถ้าจะเอาทะเลหมอกสวยต้องไปเขาโจมเขาโจมทะเลหมอกจะสวยแล้วก็จะเห็นแบบเห็นประเทศพม่าเลยเห็นหมู่บ้านเขาอย่างเงี้ยเห็นบ้านอย่างสมมติเรายืนอยู่บนเขาใช่ป่ะเราก็จะเห็นหมู่บ้านเห็นวัดพม่าแบบที่เราดูในหนังไอ้นเรศวรอย่างนั้นอ่ะมันก็จะเป็นแบบนั้นเลย
แล้วห้วยข้องหมูมีอะไรอ่ะ
ห้วยข้าวหมู
ยังไม่รู้ต้องไปดู
ก็มีวิวก็เป็นเขาแบบประมาณนี้แต่ว่าห้วยข้าวหมูไม่ได้ว้าวขนาดนี้
ผมเคยขึ้นไปตอนเด็กมากเลย ตอนนู้นโอ้โหนานมากแล้ว
ตอนขี่เข้ามารู้สึกว่าทำไมคุ้นๆเส้นนี้ว่าเคยมาตอนไหนอ๋อจำได้แล้ว
ขอบคุณครับ
เพื่อจะขายลูกค้าบ้าน มึงขยับเวิร์กนั้นมาหน่อยก็ได้ที่อย่างเงี้ยที่มึงสั่ง จะให้กี่บาทก็ได้ ให้แก้วละกี่บาท5 บาท 10 บาทก็ได้
ถ่ายใกล้ๆมาก่อนไปถ่ายใกล้ๆมา เป็นอะไรเป็นอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเอาเว้ยเฮ้ยยกล้อเว้ยเฮ้ย
ถามคำได้ไหม
มาทำเพื่อ
ขึ้นมาทำไมเนี่ยข้างบนเนี่ย
มาล้มใส่ผมนะเฮ้ย
เฮ้ย